ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้โฮจะมาแต่งหน้านะคะทุกคน แล้ววันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าในลุคที่ค่อนข้างจะแบบว่า เฮ้ย ฉันก็ไม่เคยแต่งเหมือนกัน หน้าสดมาก ตอนนี้คือสดจริงๆนะทุกคน อันนี้คือลุคที่โฮจะแต่งในวันนี้นะคะโฮอาจจะเอามาผสมประมาณแบบนี้ แล้วก็ Galaxy Galaxy นิดนึงโฮไม่มั่นใจว่าโฮจะแต่งได้ไหม เพราะว่าโฮไม่มี accessory โฮน่าจะมีวิกอยู่ที่เป็นสีๆนะ แต่ว่าเรื่อง prop หู prop อะไรเงี้ย เอออ่ะ อันนี้อาจจะไม่มี แต่ก็จะพยายามทำออกมาให้มันดูโอเคที่สุดแล้วกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็มาลุ้นกันว่าโฮจะสามารถ control มันออกมาให้ได้เข้ากับหนังหน้าชั้นล่างไหม Let's go ไปดูกันเลย ตอนนี้เราจะเป็นหมาจิ้งจอก มีหูด้วยประมาณนี้ finish look แล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างกับการแต่งหน้าลุคนี้นะคะ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับโฮด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย